ชอบกล้องเหรอคะลูก คุยสิคะไม่เอามือเข้าปากเอาล่ะคุยกับกล้องเหรอคะลูก
เอที่
เอามือออกค่ะลูก โอ้ยคันเหงือกคันเหงือกหนูคันเหงือกฟันจะขึ้นอะจับกล้องเลยค่ะ หนูจับกล้องเลยค่ะลูก เล่นกล้องด้วยเหรอ
เดี๋ยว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 พี่มาเดี๋ยวพี่มาเดี๋ยว เดี๋ยวไม่ลูก เดี๋ยวกลับ
ว้าย เลอใส่กล้องได้ยังไงล่ะคะ